ครับสำหรับตัว macOS Tahoe นะครับ macOS ยี่สิบหก นะครับ ในส่วนของเครื่องคิดเลขมีการเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัวเมนูสลับฟังก์ชันการใช้งานนะครับ นี่คือตัว macOS Tahoe นะครับ ยี่สิบหก นะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ นะครับ ตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็เพิ่มเมนูฟังก์ชันการใช้งานเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดู macOS สิบห้า ตัวเก่านะครับ นะครับ macOS สิบห้า ตัวเมนูตัวเลือกฟังก์ชันอยู่ด้านล่างนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของการดูประวัตินะครับ ก็จะอยู่ในกรอบของตัวแอปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกดดูเมนูด้านบนนะครับ ตัวใหม่นะครับ จะอยู่ด้านบนราคานี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะมีแถบเรียกดูประวัติตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวเก่าต้องไปที่เมนูด้านบนนะครับ ตอนนี้ตัวเก่า macOS สิบห้า นะครับ ต้องไปเลือกมุมมองแล้วก็ดูประวัติซ่อนประวัตินะครับ นะครับ macOS ยี่สิบหก ก็ทำออกมาน่าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็น macOS สิบห้า นะครับ ตอนนี้ macOS ยี่สิบหก นะครับ